สวัสดีครับ ตรีภรภัทร ศรีขจรเดชานะครับ ตรีภรภัทรนะครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก ครับ น้ำหนัก เจ็ดสิบสาม ครับ อกเหรอฮะ อก อกไม่รู้ต้องมาดูเองนะครับผมว่าอันนี้ ส่วนเอวก็ สามสิบ ครับ สามสิบเอ็ด ครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก ครับ ตอนนี้มีเป็นต่อนะครับซิทคอมเป็นต่อนะครับกำลังจะ on แล้วครับ ส่วนละครนี่ประมาณอีก สาม เดือนครับ ละครก็เข้มข้นมากครับ รับบทชื่อไทม์นะครับ ในเรื่องเวลากามเทพนะครับไทม์ก็เป็นลูกของบริษัทน้ำตาลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศครับ แล้วก็มันมี conflict อยู่ที่ว่าชื่อไทม์แต่ว่าเป็นคนจัดสรรเวลาในชีวิตไม่เคยดีเลย ยากครับ ก็มันเป็นบทที่ละเอียดอ่อนครับ เป็นบทที่ละเอียดอ่อน แล้วก็มีความแบบเสียสละ แล้วมีความเศร้า มีความหลาย ๆ อย่างในตัวนี้ด้วยครับ มีความอยากช่วยเหลือ มีความที่ตัวเองทำผิดพลาดไปแล้วเกี่ยวกับเวลา คือมันเป็นสิ่งสำคัญของเรื่องนี้คือเวลาครับ เวลาบางอย่างเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขมันได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งถ้าคุณมีเวลาแล้วคุณก็ควรตัดสินใจหรือทำอะไรให้ดีที่สุดครับ ไม่เรื่องแรกนะครับ เรื่องนี้ก็เรื่องที่ห้าแล้วครับ เรื่องที่ห้าแล้วนะฮะไม่ใช่เรื่องแรกครับ ก็ตั้งใจครับ ตั้งใจหนึ่งทำการบ้านครับ แล้วก็เวลาเราจะเล่นอะไรเราต้องเจาะลึกว่ามันเป็นยังไง ตัวละครเป็นยังไง จุดต้นกำเนิดเป็นยังไง มันเกิดมาได้ยังไง แล้วก็สิ่งที่ต้องการในซีนคืออะไร motivation ของซีนนี้คืออะไร คือเราต้องรู้ลึกว่าไม่ใช่รู้ว่าเล่นซีนนี้ก็เล่นแค่นี้ไม่ใช่ คุณต้องรู้ก่อนว่าก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้น ถ้าเจอเรื่องราวแบบนี้แล้วตัวละครของคุณจะเป็นยังไง ประมาณนั้นครับ ผมว่าเป็นคน friendly นะครับ แล้วก็จริงใจครับที่สำคัญแล้วก็ซื่อสัตย์แล้วก็ที่สำคัญคือรู้บุญคุณครับ รู้จักบุญคุณ รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนครับ ชอบตาแล้วกันครับ
โอเคได้ได้
<laughs> ชอบคนเก่งครับ แค่นั้นแหละครับ ชอบคนเก่งแล้วก็เข้าใจกันแค่นั้นมากกว่าครับ ไม่โสดครับ อืมตอบเลยว่าไม่โสด ผมตอบให้เลย ผมมีโปรโมชั่นไม่หมดอยู่แล้วครับ โปรโมชั่นก็มีให้ตลอดนะฮะ ผมว่าต้องเข้าใจกันมากกว่า เข้าใจเอาใจใส่ แล้วก็รู้จักขอโทษ รู้จักยอมกันบ้าง ไม่ใช่จะเถียงจะเอาชนะอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ รู้จักการให้อภัยแล้วก็การยอมรับซึ่งกันและกันครับ อากาศร้อนมากครับตอนนี้ <laughs> ไม่ครับคิดคิดยังไงกับซัมเมอร์เหรอครับ ก็ปีนี้ก็คงทุกคนก็คงจะแบบไม่ได้ออกไปไหนเนอะไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็ซัมเมอร์นี้ก็อยากให้ทุกคนออกไปเที่ยวไปเที่ยวทะเล แล้วก็ไปใส่แฟชั่นที่แบบไปถ่ายรูปอวดผิวพรรณอวดโฉมงามกันที่ทะเลนะครับ ผมคิดว่าเป็นอย่างนั้น ขอฝากเซตซัมเมอร์นี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ผมว่าทุกคนต้องได้เห็นอะไรใหม่ๆจากตัวผม แล้วก็ได้เห็นหุ่นที่เราบิวมาเนอะเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะ จริงๆไม่ใช่งานนี้เฉพาะด้วยด้วยงานของเราเนี่ยแหละครับ แล้วก็พยายามทำให้มันดีที่สุด แล้วก็ซัมเมอร์นี้ก็ขอให้ทุกคนติดตามด้วยนะครับ ว่าผลงานของเราจะออกมาเป็นไง ท่าทางของเราจะเป็นยังไง แล้วก็เสื้อผ้าของเรามันจะเท่ มันจะ cool แค่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับ